สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MapleStory N กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค วันนี้ วันที่ 25 นะครับ มีการ อัปเดตแพทเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ มีพูดถึงเรื่องของ Credit Level นะครับ เราสามารถที่จะไปเช็ค Credit Level โดยการล็อกอินนะครับที่หน้าเว็บไซต์นะครับของ MapleStory N นั่นแหละ นะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่ ในส่วนของ Overview ของเราเนาะเราจะเห็นว่า Credit Level ของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ มีผลต่อณปัจจุบันก็อาจจะยังไม่มีไม่เยอะพวกเรื่องของการ service อะไรต่างๆเนาะแล้วก็ หลักๆจริงๆจากณตอนนี้นะ อยากให้เน้นเรื่องของการ KYC นะครับ ซึ่งมันก็จะมี level 0 1 2 นะครับ level 0 level 1 level 2 นะครับ ก็ level 0เนี่ยจริงๆมาทำง่ายนะครับ ก็คือแค่ connect กับตัว wallet ซึ่งคิดว่า เพื่อนๆหลายๆคนก็คงทำอยู่แล้วล่ะไอ้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องแลกเปลี่ยนแลกอะไรด้วยเนาะหมายถึงแลกเปลี่ยนเงินเนาะ แต่ว่า ในส่วนของ การยืนยันด้วยบัตรประชาชนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะยังไม่ได้ทำนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรเนาะนะครับ เข้าไปทำก็ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีอะไรที่เกิดขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับ ก็ทำไว้ก็ดีครับไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเงินเนาะ นะครับ ก็ทำไว้นะครับ แต่ว่า ทำไม่ได้ยากครับ อย่างเลเวล1ทำไม่ได้ยากก็แค่ถ่ายรูปบัตรประชาชนหน้าหลัง นะครับเขาก็จะมีวิธีการของเขาอะนะครับเขาจะให้ลิงก์ที่มือถือเนาะเขามี QR code ให้ลิงก์ที่มือถือนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะ มีขั้นตอนในการถ่ายรูปนะครับบัตรประชาชนข้างหน้าบัตรประชาชนข้างหลัง รวมถึงการเซลฟี่ตัวเองด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากอ่ะเดี๋ยวผมขอยัดเข้าไปก่อน วันนี้ผมเข้าไปรอบนึงแต่ว่าหลุดนะครับ ไม่รู้ว่าหลุดด้วย น่าจะเป็นเรื่องของบั๊กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แล้วก็ มันมีการปิดเซิร์ฟเวอร์ด้วยไง แล้วก็เสร็จแล้วมาแก้บั๊กเนาะ วันนี้มีการแก้บั๊กแล้วก็เรื่องของ credit level นั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมเดี๋ยวเล่นไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยเนาะ นะครับ โอเค <coughs> วันนี้จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ policy อะไรด้วยเนาะนะครับที่ถ้าเข้าไปในหน้าเว็บเนี่ยนะครับถ้าเป็นแบบภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะเขียนวันที่นี้นะครับรวมถึง เขาเขียนว่า Maple Story Universe นะครับ Legal Document Update นะครับก็ลองไป หาอ่านดูได้เนาะว่าเขาพูดถึงเกี่ยวกับอะไรบ้างคือถามว่าทำไมต้องมีกฎมีระเบียบอะไรเยอะนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแหละเนาะเขาก็จะพูดถึงในเรื่องของ เงินไม่ว่าจะเป็น NXPC NESO นะครับรวมถึง NFT ด้วย นะครับลองเข้าไป ดูอ่านคร่าวๆก็ได้ครับ นะ แต่มันไม่ได้มีอะไรครับเราก็รู้ไว้เฉยๆ นะครับรู้ไว้เฉยๆ โอเค แต่ใจจริงอยากให้แก้เรื่องบอทมากกว่า <laughs> พยายามหาอ่านอยู่นะ พยายามหาอ่านอยู่เรื่องบอทว่าแก้แบบ มีวิธีการแก้แบบจริงจังขนาดไหนคือเขาแก้แหละเขาพยายามแก้แต่มันยังแก้ไม่ได้ นะครับ อย่างวันเนี้ยถ้าหลายคนเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเกมใช่ไหมเราจะต้องโหลด patch ก่อนนะครับพอโหลด patch เข้ามาเนี่ยนะครับ แล้วเราตอนที่จะเข้าหน้า login ใช่ไหมมันจะให้เราเลือก Channel ใช่ไหมเราจะเห็นเลยว่า Channel เนี่ยโล่งเยอะมาก นั่นแปลว่าบอทหายไปเยอะ นะครับ ผู้เล่นส่วนหนึ่งคือจริงๆอ่ะผู้เล่นอ่ะเขาก็เล่นอยู่แล้ว นะครับแต่เขาก็เล่นแบบเขาไม่ได้เล่นตลอดทั้งวันอยู่แล้วผู้เล่นก็จะมีเวลาเล่นของเขานะครับแต่ว่าบอทเนี่ยเขาจะเปิดทิ้งไว้เลยเปิดค้างไว้เลย นะครับแต่คราวนี้เนี่ยพอมันมีการอัปเดตมีการปิดเซิร์ฟเวอร์มีอะไรเนาะ เราก็จะเห็นว่าแบบ Channel โล่งเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีจริงๆมีการปิด maintenance ด้วยนะครับ temporary maintenance ด้วย นะ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่ามีเป็นแค่เรื่องของการเช็คเซิร์ฟเวอร์เฉยๆนะครับเช็คความเรียบร้อย <laughs> เช็คความเรียบร้อยนะ บอทยังเต็มไปหมดเลยครับเช็คความเรียบร้อยยังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมรอเวลาแป๊บหนึ่ง ผมขอกด buff ไปด้วยแล้วกันจะได้เข้าไปตีทีเดียว นะครับ เรื่องของการ KYC เนี่ยมันจะเป็นข้อจำกัดด้วยนะ คืออยากให้ทำเพราะว่ามันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการแลกเปลี่ยนการถอนอะไรต่างๆด้วยเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากติดข้อจำกัดตรงนี้นะครับ ก็ เข้าไปทำ นะครับ ตามกฎตามระเบียบของเขาเนาะโอเค ได้เวลาละเราก็ตีเลย ลูกแก้วมันยังไม่เต็มนะ มันก็จะตีช้าๆหน่อย อันลูกแก้วเต็มแล้วจะตีเร็วหน่อย ผมขอเพิ่มนี้หน่อย ตัวเลขจะได้เพิ่มหน่อย แต่จริงๆไม่ได้เรียมันไม่ได้อะไรมากครับตรงเนี้ย มันก็ง่ายๆเนาะ เอ้ยผมลืมบอก อันนี้ผมใช้คอมตัวเล่นเกมแต่เป็นมันสเปคเก่าเนาะ ผมเปลี่ยน ตอนนี้เล่นแทบไม่ซ้ำกันแต่ละวันเลย <laughs> เปลี่ยนคอม สลับไปสลับมาระหว่างเครื่องทำงานกับเครื่องเล่นเกม เป็นเครื่องเล่นเกมแต่ว่ามันเป็นสเปคเก่านะครับ แล้วก็ เดิมผมใช้SSD ที่เป็นแบบ SATA นะครับ แล้วก็เพิ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อวานนะครับ ก็ นั่งลงโปรแกรมอะไร วันนี้เพิ่งจะได้เล่นจริงๆจังๆนะครับ จากเดิมเป็น SATA ผมเปลี่ยนมาเป็นNVMe เนาะ อุ๊ย แม่ เอา เสียเวลาเลยครับ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้อาจจะต้องใช้สมาธินิดนึง ไป ไม่แน่ใจอาการกระตุกดีขึ้นไหม แต่ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ แล้วก็ตอนเปิดเครื่องนะครับ ตอนเปิดเครื่องเนี่ย จากเดิมเนี่ย ที่ผมลง Windows ไว้ใน SSD เนาะ แต่เป็นแบบ SATA เนี่ย ความเร็วมันอยู่ที่ หลักร้อยเองอะนะครับ มันอยู่ที่หลักร้อย อันนี้มันขึ้นมาเป็นหลักพันเนาะ นะครับ สเปคมันหลักพัน มันต่างกันเกือบๆราวๆ 7-8 เท่าอะนะครับ 7-8 เท่าตัว ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียว ผมรู้สึกนะ ผมรู้สึก แล้วก็อาการกระตุกตอนนี้ยังไม่เห็นนะ อันนี้คืออัดหน้าจอไปด้วยนะครับ อัดหน้าจอไปด้วย แล้วก็เปิด แต่อย่างว่าครับ คือเกมมันไม่ได้กินกราฟิกอะไรเยอะ ผมก็เปิดสุดหมดอะ แต่เนื่องจากเครื่องนี้มันมีการ์ดจอด้วยนะครับ ก็เลยไม่ มันมีการ์ดจอแยกก็เลยไม่เป็นอะไรเท่าไหร่นะครับ มันก็รับได้หมดนะครับ แรมเริ่มมันก็วิ่งไม่ถึงนะ แต่ถ้าเป็นเครื่องทำงานเนี่ย แรมน้อยอยู่แล้ว แล้วก็ เอาแค่เปิดเกมเนี่ยมันก็กินแรมไปเยอะ คือแค่เปิด Windows เนี่ยนะครับ ก็กินแรมไปเยอะละ แล้วเปิดเกมอีก แล้วก็บวกกับไม่มีการ์ดจอด้วยนะครับ มันเป็นการ์ดจอ onboard เนาะ มันก็ยิ่งแบบไปกันใหญ่เลย ผมก็เลยรู้สึกว่า พอกลับมาใช้เครื่องนี้แล้ว ดีขึ้นนะ ผมรู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นนะ ไม่รู้ว่าพออัดมาเป็นยังไงนะ แต่ว่าผมว่า smooth ขึ้น นะครับ โอเค แต่เรื่องสเปคอย่างเช่นพวก Wi-Fi พวกอะไรมันจะเป็นสเปคเก่านะตัวนี้ คือมันเป็น Wi-Fi 5 นะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ มันสเปคใหม่ๆ คอมใหม่ๆ มันจะเป็น Wi-Fi 6 ไปแล้ว นะครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปเนี่ยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นสเปคใหม่ในเวลานั้น นะครับ ก็คือตอนนั้นยังเป็น ผมเข้าใจว่าโน้ตบุ๊กหลายๆตัวมันน่าจะเป็น Wi-Fi 4 กันเนาะ แล้วก็มาเป็นพัฒนาเป็น Wi-Fi 5 แล้วปัจจุบันเป็น Wi-Fi 6 นะครับ รวมถึง USB Type C ด้วยนะไม่น่าเชื่อ ว่าเครื่องเก่าแบบนี้นะครับ จะมี USB Type C ให้มา 1 พอร์ตด้วยนะ แต่ USB Type A เนี่ยให้มาต้อง 3 พอร์ตอ่ะ อันนี้ถือว่าให้เยอะนะ ผมเข้าใจว่าณปัจจุบันเนี่ย เครื่องใหม่ๆ USB Type A น่าจะแค่ 1-2 ช่อง นะครับ เครื่องทำงานผมมันรู้สึกจะช่องเดียว แล้วก็ จะเป็น USB Type C 2 ช่องนะครับ แต่ว่า USB Type C เนี่ย แบ่งไปชาร์จไฟด้วย 1 ช่องนะครับ ก็เหลือใช้งานจริงๆช่องเดียว นะครับ โอเคอ่ะเราพูดเรื่องคอมมาหลายวันแล้วพอแล้วนะครับ ก็ถือว่าน่าจะจบ ด้วย คอมตัวนี้แหละนะครับอ่ะงั้นเรามาพูดถึงตัวเกม นะครับ พูดถึงตัวเกม ก็ช่วงนี้ถามว่ามีอะไรอัปเดตไหม อย่างที่เล่าๆไปตอนต้นนะครับ ไม่ คือมันมีอัปเดตแต่ว่า ผมว่ามันไม่ค่อย impact กับตัว หมายถึงว่าไม่ค่อยส่งผลอะไรกับตัวเกมสักเท่าไหร่นะครับ ตัวเกมก็ยังเล่นเหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับ แม้แต่อาชีพต่างๆก็ยังเหมือนเดิมเนาะ จริงๆมีความคาดหวังอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าอาชีพอื่นๆจะเข้าเร็วกว่านี้ เพราะว่า ด้วยจริงๆตัวเกมตัวเนี้ย มันไม่ใช่ว่าเป็นเกมใหม่นะ คือมันเอามาทำ เป็นเกมเก่าที่เอามาทำ อยู่ในรูปแบบของ NFT นะครับ เพราะฉะนั้น มันมีอะไรมาเยอะแล้วนึกออกไหมครับ มันมีอะไรมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องอาชีพเนี่ยถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟเวอร์อื่นที่ไม่ใช่ของตัวMapleStory N เนี่ยเราจะเห็นมีอาชีพอื่นเต็มไปหมดละ แต่ว่าอย่างว่าครับอันนี้มันคือเพิ่งเริ่มต้นนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เพิ่งเริ่มต้นเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าจะเข้าเมื่อไหร่ นะครับ ผมไม่แน่ใจนะเสียง ไมค์อะครับ เสียงไมค์มันเป็นไงบ้างผมเพราะว่าอย่างอันนี้คือเป็นคลิปแรกเลยที่หลังจากที่ผมลง Windows ลงอะไรใหม่ ครับอันนี้คือคลิปแรกเลย นะครับไม่แน่ใจว่าเสียงมัน เสถียรไหมนะครับดังเบาอย่างไรมากมากนะครับ ไม่งั้นอาจจะต้องไปปรับแต่ง คลิปอีกทีหนึ่ง นะครับ ช่วงนี้เลเวลจะขึ้นช้าหน่อยนะครับเลเวลเนี่ยจะขึ้นประมาณสักวันละ1เลเวล นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะตอนนี้เลเวล156ใช่ไหม จบวันนี้ผมน่าจะอยู่ที่ราวๆ157โดยประมาณนะโดยประมาณนะ เพราะว่าโอเคช่วงนี้ยังเก็บพวก Party Quest Cross World ได้อยู่นะครับรวมถึงเนี่ยQuest ของน้องมิเชล่าเนี่ยนะครับได้อยู่ นะครับ แต่เดี๋ยวต่อไปอ่ะมันก็จะ ผมเข้าใจอย่างนี้นะไม่รู้ถูกหรือผิดนะผมเข้าใจว่าต่อไปมันก็จะ ได้ EXP ลดลงแล้วล่ะแต่ไม่แน่ใจมันเขาให้เป็นอัตราส่วนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ Monster Park อันนี้ยังได้เยอะอยู่เพราะนั้นผมว่าในส่วนที่การเก็บ EXP เนี่ยนะครับช่วงนี้ แทบจะไม่จำเป็นต้อง ไปฟาร์มเลยนะครับ ถ้าคิดไว้เนี่ยจะฟาร์มจริงๆอ่ะนะครับก็คือหมายถึงว่าเก็บคอนเทนต์มาหมดแล้วแล้วเวลาเหลือจริงๆนะครับแล้วค่อยไปฟาร์มเพื่อจะเอาอะไรครับเอาค่า EXP นิดนึงนะครับหรือการเก็บ quest นิดหน่อยนะครับรวมถึง เก็บเนโซ นะครับ แต่อย่างที่บอกคือมันไม่ได้เยอะถ้าจะเก็บเนี่ยเก็บลักษณะของพวกนี้มันมีโอกาสได้เยอะกว่าเนาะ ถ้าจะเก็บพวกเนโซอ่ะไปลงบอสไปอะไรดีกว่ามีโอกาสได้ของด้วย นะครับรวมถึงการไปเก็บ การไปฟาร์มอะไรต่างๆพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าเทียบกันระหว่าง EXP ที่ไปฟาร์มกับ EXP มาเข้าคอนเทนต์แบบนี้ผมว่า มาเก็บตามคอนเทนต์แบบนี้ได้เยอะกว่าเนาะอันนั้นคือหมายถึงเวลาเหลือจริงๆนะแต่ว่าแล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนๆจะจัด priority เนาะ บางคนจะเน้นการฟาร์มเป็นหลักเลยให้เข้ามาฟาร์มฟาร์มฟาร์มอย่างเดียวเลยแต่บางคนแต่ถ้าเกิด คือการฟาร์มอย่างที่เคยบอกครับมันง่าย มันไม่ต้องคิดเยอะครับคือมันเข้ามาปุ๊บ เราอาจจะอยู่ map เดิมด้วยซ้ำแล้วก็เข้ามาก็ ตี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 แค่นั้นเองครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แต่ถ้าเกิดทำ quest มามันจะต้องวิ่งต้องเดินต้องคิดนู่นนี่นั่นนะครับ รวมถึง การมาเก็บ คอนเทนต์ต่างๆ หรือการไปตีบอสบางครั้งตีบอสมันก็ยากใช่ไหมครับ มันก็ต้อง อาศัยแบบ ดู mechanic ของบอสด้วยแต่ละตัวไม่เหมือนกันอีกอะไรเงี้ย นะครับ เพราะนั้น เอาง่ายๆคือการฟาร์มมันอยู่ใน comfort zone เนาะ แต่การที่เรามาทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันคือออกจากนอก comfort zone ไป นะคนก็เลยมองว่าการฟาร์ม มันง่ายกว่า คนก็ฟาร์มกันเยอะ นะ ไม่รู้สิ แต่สำหรับผมผมอยากให้เปลี่ยนอีกมุมหนึ่งแล้วกัน คือฟาร์มในกรณีที่แบบ คือฟาร์มตอนนี้ของมันไม่ได้ drop ดีอะนึกออกปะ คืออย่างชุดอย่างอะไรเนี่ย เราก็จะต้องเข้าไปตีบอสไปอะไรเงี้ยตามคอนเทนต์นะครับ คือเต็มที่มันก็คือ drop เป็นแค่กล่องเป็นเหรียญที่เอาไปขายนั่นแหละ แล้วก็เนโซแค่นั้นเองครับ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรกับ EXP ถ้าเกิดผมมองว่าถ้าเวลาเหลือแล้วกัน คือเราเก็บคอนเทนต์พวกนี้หมดแล้วอะนะครับ วันหนึ่งหมดละ ตีอะไรไม่ได้ละนะครับ เข้าอะไรไม่ได้ละนะครับ ก็ เอาเวลาที่เหลืออยากเล่นต่อนะครับ ก็ไปฟาร์มอย่างเงี้ยดีกว่า ผมอาศัยแบบทำเงี้ย เพราะฉะนั้นผมจะเก็บ ผมจะจัด ลำดับไว้อยู่ประมาณสัก 4 ขั้น นะครับ ขั้นสุดท้ายเลยเป็นฟาร์ม การฟาร์มเลย อันแรกคือเราจะต้องเก็บพวกเนี้ย ที่ได้ EXP ให้หมดก่อน นะครับ แล้วก็อันที่ 2 คือการทำ quest เพราะว่าบางครั้งการทำ quest เนี่ยมันส่งผลต่อการขยับเลเวล ต่อการขยับคอนเทนต์ไปทำคอนเทนต์การลงบอสการอะไรด้วย นะครับ รวมถึงอันที่3เนี่ยผมให้ความสำคัญกับการ ตีบอสแต่ละวันแต่ละวันนะครับ เก็บให้หมด เพราะว่านั่นคือเงินนะ นั่นคือเงิน ถ้าเกิดวันไหน บางครั้งอาจจะได้โชคดีได้เนโซดี ได้เนโซดี ได้เนโซเยอะหน่อย หรือแม้กระทั่งการได้ของ นะครับ ได้ของ เราอาจจะไม่ได้แบบ 100% เต็ม แต่มันก็มีลุ้นไงว่าเราจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้น อันดับที่ 4 ก็อย่างที่บอกคือฟาร์ม นะครับ เพราะฉะนั้น 3 อย่างแรกพยายามเก็บให้หมดก่อน พยายามเก็บให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำอันสุดท้าย บางครั้งเนี่ยแล้วอย่างเงี้ย ยิ่งช่วงนี้ผมเล่นอยู่ 3 ตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นอันที่4เนี่ยคือหมายถึงฟาร์มเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ทำเลย นะตอนเนี้ย นะเพราะว่าหมดเวลาแล้วครับ อย่างเรามีเวลาเล่นน้อยเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสนะครับ เนาะเพื่อนๆที่แบบมีเวลาเล่นน้อยเหมือนผมเนี่ยจะต้องโฟกัสไปเลยนะครับ ถ้าอยากเน้นเลเวลนะครับ ผมว่าอย่าฟาร์มนะครับ คือฟาร์มมันฟาร์มได้ครับ แต่มันได้น้อยจริงๆนะครับผมว่าเน้นไปพวกเนี่ยการเข้า พวก ถ้าเลเวลน้อยๆเนี่ยก็ไปทำอาหารเนาะ แต่ถ้าเกิดเลเวล เยอะๆหน่อยเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยเข้าน้องมิเชล่าก็ได้นะครับ เข้า Party Quest Cross World อันนี้ต้องเข้านะครับ รวมถึง Monster Park นะครับ อันนั้นอาจเป็นช่วงที่อาจจะต้องเลเวลขึ้นมาสูงหน่อยนะครับ แต่ยังไงก็ต้องเข้าทุกวันนะ มันแค่วันละ2ครั้งเองครับ แล้วมันเข้าเฉพาะตัวหลักด้วย คือจริงๆไม่ใช่ตัวหลัก คือมันเข้าได้แค่2ครั้งอะนะใน1 account เนาะ นะ เพราะนั้นเราก็เอาตัวหลักเราเข้าไป นะครับ ผมก็ทำแบบนี้แหละ เอาตัวหลักเข้า ตัวอื่นไม่เป็นไรครับไม่ต้องเข้า ตัวอื่นก็ไปเก็บคอนเทนต์อื่น คอนเทนต์อื่นก็ใช้เวลาเหอะนะครับ ใช่ไหม เอาแค่น้องมิเชล่าอย่างเดียวเนี่ยนะครับ เข้า5ทีเนี่ยก็นานมาก รวมถึง Party Quest Cross World อีก5ครั้ง โอ้โห 2อย่างเนี่ยนะครับ ผมว่าปาไปเป็นชั่วโมงแล้วอะ ใช่ไหม นานครับนาน ยิ่งเล่น3ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ นานแน่ แล้วไหนจะไปเข้า ไปตีบอสอีกนะครับ หมดเวลา โอเค ผมเข้ากี่ทีอยู่เนี่ย โอเคนะ เรื่องของคอมผมว่าน่าจะนิ่งละ ไม่ค่อยกระตุกละ มีแอบกระตุกบ้างนิดหน่อย นิดนิดจริงๆเมื่อกี้นี้ แต่น้อยครับน้อย โอเค ก็ลืมบอก ผมติดตั้งเกมในไดรฟ์ของตัว SSD ตัวใหม่ด้วย มันก็เลยอาจจะ ทำให้การอ่านมันเร็วขึ้นเนาะ นอกจากแรมแล้วอะนะครับ โอเค เดี๋ยวรอ ครบก่อน ยังไม่ได้ลงบอสให้ดูเลยวันนี้ โอเค ขี้เกียจละ ก็ น่าจะ วันนี้น่าจะเก็บน้องมิเชล่าพอละ เดี๋ยวบอสผมไปหลังจากปิดคลิปแล้วกันค่อยลง อาจจะลงดึกๆหน่อย นะครับ โอเค ช่วงรอผม เล่าแผนการก่อนแล้วกันเนาะ ไอ้พวกเนี้ยผมเก็บละ ผมพยายามเก็บตามเลเวลที่ได้ ผมเหลือทำอันเนี้ยอีกนิดหน่อยเองนะครับ quest ไม่เยอะ นะครับ แล้วก็บอสเดี๋ยวผมพยายามไปทำ quest เพื่อจะเปิดพวกนี้ก่อน นะครับ จะได้ลงได้ นะครับ จริงๆบางอย่างเนี่ยลงได้แล้วแต่ตีไม่ไหวครับ อันเนี้ย แมกนัสผมยังตีไม่ไหวเลยอะ แล้วก็ ฮิลล่าแล้วก็ตัวของ วอลิออนนะครับ ตัวนี้ก็ยังตีไม่ไหวนะ คือ damage เราไม่พอครับ มันลดแต่มันลดน้อยมากเลยอะลดน้อย ลดเทียน้อย เทียหน่อย เทียหน่อยก็ไม่พอ ฮอนเทลต้องผมยัง easy อยู่นะครับ ไม่สามารถที่จะไปตี ระดับนี้ได้เนาะ ไม่เด่นจริงผมว่าถ้าเวลาเหลือไหมเนี่ย ผมอยากจะลงฮอนเทลสักหน่อยนึง นะ เพราะว่าจะได้ทดสอบเครื่องด้วยว่าลงไหวไหม เพราะมันจะมีบางจังหวะที่มันกระตุกอยู่บ้าง แต่คิดว่าน่าจะไหวแหละ นะครับ พอเล่นมาขนาดนี้ละ โอเค รออีกแป๊บเดียว เดี๋ยวผมจะกระโดดขึ้นไปตีละ แป๊บเดียวครับไม่นาน อ่าฮะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะโดดขึ้นไปตีละ stage 8แล้วครับ ใกล้แล้วครับ มีทั้งหมด9 stage เนี่ยน่าละ น่าจะได้ละ น่าจะใกล้ละ โอเค อันนี้ยังไงก็ต้องมาเก็บนะครับ ได้ EXP ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมไปเก็บ Monster Park อีกทีนึงเนี่ย ผมน่าจะครบแล้วล่ะนะครับ อ่ะ ขึ้นไป แต่วันนี้คงไม่ได้เก็บให้นะ เพราะว่าผมว่าคลิปมันยาวเกินไปละ น่าจะประมาณนี้แหละ ตีไปเรื่อยๆก่อน เก็บ เผื่อๆจะเก็บรอบนี้ผมว่าจะพอละนะครับ เดี๋ยววันหลังอาจจะอัดคลิปให้ยาวกว่านี้แล้วกัน อันนี้ผมอัด คลิปแรกเนาะหลังจากที่ลง Windows แล้วผมไม่แน่ใจว่า เสียงอะไรมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมต้องมาเช็คก่อนด้วยนะครับ ถ้าไม่โอเคผมจะต้องมาปรับเสียงมาทำอะไรอีกเยอะหลายอย่างนะครับ มาตัดต่ออีกก็เดี๋ยว ใช้เวลาหน่อย นะครับ เดี๋ยวยิ่งคลิปยาวเกินเดี๋ยวยิ่งเสียเวลา นะ โอเค คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรครับ เพราะว่าเราก็มาเล่นเหมือนเดิม แล้วก็มาพูดถึง patch จะบอกว่า patch ใหม่ก็ยังไม่ใช่นะ ก็คือมีอัปเดต patch เล็กน้อยนะครับสำหรับวันนี้เนาะ ก็เป็นเรื่องของ credit level นะครับ ลองไปเช็คดูแล้วกันนะครับว่า เขาให้ทำอะไรยังไงบ้างนะครับ เราก็ล็อกอิน เข้าไปที่หน้า ตัวเราเข้าไปที่หน้าเพจของเรานะครับ แล้วก็ ไปดูตรง Overview เนาะแล้วก็ไปดูมันก็จะเขียน Credit Level อยู่ประมาณนั้นแหละ โอเค นะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะโอเคครับ สวัสดีครับ